สวัสดีครับ อันนี้เป็นสัมภาษณ์นะฮะหลังเรียนนะครับ หลังเรียนคอร์ส private นะคอร์ส exclusive นะครับ ส่วนตัวนะครับ อันนี้คือ อ่าพี่ดานะครับเป็นเป็นหน่วยนะฮะจะถามว่าก่อนเรียนเนี่ยนะรู้สึกยังไง และก็ขณะเรียนรู้สึกยังไง เรียนเสร็จรู้สึกยังไงครับพี่ดาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างก่อนเรียน
ก่อนเรียน บอกเลยว่าไม่ ไม่ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง ยู แอล เลย
อืม
แต่พอมาเรียนแล้วอะกับอาจารย์โอ
เสียงข้างนอกดังมาก
อืม
เข้าใจเยอะมากและรู้จัก
เข้าใจเยอะมาก
รู้วิธีการเปรียบเทียบ
อืม
ในแต่ละพอร์ตว่าเอามาเปรียบเทียบกันยังไง
อืม แล้วก็ขณะเรียนเนี่ยลูกค้าผุดขึ้นมาในหัวเยอะไหม
ก็เป็นตับเลย <chuckles> เป็นตับเลย
เป็นตับ คือก่อน ก่อนเรียนเนี่ย ลูกค้าไม่ผุดในหัว พอขณะเรียนหนึ่งวันลูกค้าผุดขึ้นมาในหัวมหาศาลเลยเพราะอะไรเพราะความรู้ที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมันทำให้เราเกิด
ค่ะ
เกิดเกิดเกิดลูกค้าใหม่โดยอัตโนมัติ อืม
เพราะเรา เราเอาความรู้อะที่เราเรียนเนี่ย เราคิดว่าเราสามารถมองดูลูกค้าแต่ละคนว่า คนไหนเราสามารถเอาแบบไหนไปให้เขาได้ใช่
ไปจัดพอร์ตใหม่ได้จัดพอร์ตใหม่อืม อืม โอเคนะ
เข้าใจเข้าใจเยอะขึ้น
เข้าใจเยอะขึ้นนะโอเคถามหน่อยว่าความรู้เนี้ยเคยมีมาก่อนไหม ก่อนที่ทำงานตรงนี้มาสามปีตำแหน่งหน่วยความรู้ที่เป็นวันนี้เคยมีมาก่อนไหมเคยได้เรียนมีใครมาสอนแบบนี้ไหม
อ๋อ ไม่มี ส่วนมากจะเรียนแค่พื้นฐานนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
แต่เวลามาเรียนกับอาจารย์โอวันเนี้ย เข้าใจมากขึ้น
นี่คือสูตรสำเร็จปลายทาง
ใช่ค่ะ
ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริง
อืมแล้วก็มีแฟ้มหนึ่งแฟ้มชุด Navigator นี่คือแฟ้มนะครับนี่คือชุด Navigator นะครับชุดนี้เอาไปใช้จริงๆเลยแล้วก็มีเซ็ตร้อยด้วยนี่ไอ้เซ็ตพัน ให้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เอาละประมาณนี้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพนะครับสวัสดีครับ สัมภาษณ์สดนะครับนักเรียนที่เรียนวันออนวันนะครับเราไปดูซิครับว่า ก่อนเรียนหลังเรียนได้อะไรบ้างจากตัวจริงเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ สลินลดารัศมีบวรนันท์ค่ะ สังกัดสาขาเลยเป็นผู้บริหารหน่วยค่ะ วันนี้ดีใจมากที่สามารถได้เจออาจารย์จนได้ <laughs> แล้วก็ จากที่ไม่ทราบเลย ก็พอทราบคร่าวๆ เรื่องรู้ว่าเรามีขาย ยู แอล ใช่ไหมคะ แต่ว่าขายไม่เป็นนำเสนอไม่เป็น แต่วันนี้ได้ทั้งข้อมูลได้ทั้งทริค แล้วก็การพูดค่ะ เนื้อหาเต็มมาก <laughs> ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ วันนี้ได้ได้หลายๆอย่าง แล้วก็
แล้วก่อนหน้านั้นที่เราอยู่กับไทยไลฟ์มาประมาณสิบปี
อืม อืม ค่ะ
นะ ที่ผ่านมาเกือบสิบปีกับวันนี้แค่หนึ่งวันเนี่ยมีความต่างไหมในความรู้ที่ได้ได้วันนี้มีความต่างไหม
ต่างมากๆเลยค่ะ พูดพูดไม่ออกเลยค่ะว่าต่างแค่ไหนแต่ว่าเหมือนเปิดโลก
อืม
ได้ความรู้ใหม่ๆอะค่ะเพื่อมาพัฒนาตัวเอง
อืมอืม
ค่ะ
ตำแหน่งปัจจุบันนี้ตำแหน่งอะไรนะ
เอ่อผู้บริหารหน่วยค่ะ
เหรอโอเคนะครับเป็นติวเตอร์ด้วยเนาะ
<laughs> ค่ะ
โอเครักมากแล้วก็เอ่อ เอ่อที่เราเรียน one on one เนี่ยได้อุปกรณ์ด้วย
ค่ะใช่ค่ะอุปกรณ์จัดเต็มแล้วก็มีแถมด้วย
และ แถมด้วยจัด
<laughs> ได้แนะนำอาจารย์แนะนำเกี่ยวกับเคสส่วนตัวให้ด้วยค่ะปฏิบัติจริงใช่ใช่ค่ะโอ้ก็ก็
ปฏิบัติจริงด้วย มีเคสปฏิบัติจริงด้วย
เอ่อจากคำถามหลายๆคำถามอะค่ะก็เรียนไปด้วยถามไปด้วยก็ได้คำตอบหลายๆอย่างค่ะแล้วก็ต่อยอดต่อยอดเอ่อเรื่องการทำงานได้หมดเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก่อนก่อนหน้านั้น ก่อนเรียนเป็นไงบ้าง
ก่อนเรียนนะก่อนเรียนของแจ๊บนะคะก็คือ เอ่อเคสลูกค้าจะจะมีตั้งแต่มกราแล้วค่ะมีเบี้ยประมาณหกหมื่นกว่าๆนี่แหละ แล้วก็แต่หลังจากที่เรียนวันนี้นะคะระหว่างเรียนนี้เข้าใจมาก
วันนี้วันที่
ระหว่าง วันนี้วันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างเรียนนี่ความคิดเข้ามาเยอะมากคิดถึงลูกค้าทุกคนที่อยู่ในหัวเลย <laughs> คิดถึงทุกคนที่แบบที่เรารู้จักอะเนาะแล้วเขาก็ชอบเก็บเงินนะคะก็เลยแบบอืม นะ
แสดงว่าพอเรียนปุ๊บลูกค้ามันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ ลูกค้านี่เข้ามาในหัวตั้งแต่ดูคลิปอาจารย์อะตั้งแต่ดูคลิปตั้งแต่
อืม
อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ
อืม
โห
แสดงว่าคลิป คลิปลิงก์ที่ส่งไปในห้องนักเรียนมีประโยชน์ต่อความรู้สึก
มีค่ะ
อืม
มีเยอะค่ะถ้าทุกคนเปิดดูนะคะ
อืม
มันจะมีบางอันที่ให้ความรู้ให้มุมมองที่แบบเออเนาะทำไมเราคิดไม่ได้ในจุดนี้นะ
อืม อืมอืมอืมโอเคโอเค
ดีมากค่ะ
เอาละเอาละแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าจากนี้ไปอีกสิบ ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
นะโอเค
ตัวตัวเลขที่ผ่านมา
ตั้งเป้าไว้ตั้งเป้า ตัวเลขที่ผ่านมาก็แค่รักษาสภาพศูนย์ไว้
อืม
ไม่ให้ลงจากศูนย์แค่นั้นเอง
วันนี้เป็นเรียนคอร์สไหนกันยังไงคะ
คอร์ส อ่าเขาเรียกว่าคอร์สอ่า special คอร์สพิเศษคอร์สอ่า private ส่วนตัว ตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่สอนมาไม่ว่าจะกลุ่มหรือเดี่ยว เป็นคนแรกที่เรียนแล้ว เร็วมาก พูดนิดเดียวปุ๊บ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  เนี่ยอันอย่างเงี้ยถือว่าอ่าสอนแล้วไม่เหนื่อยนะวันนี้สอนหมดนะ ยู แอล Well ถึง ยู แอล Well ด้วยนะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับโอเคครับ
มาสอน
ที่
ขอบคุณที่เมตตา
มามาสอนที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้ที่แม่สอดค่ะจังหวัดตาก
อืม
ผมขับมาสิบสองชั่วโมงโดยประมาณนะมาสอน วันวันวันส่วนตัว
อืม
นะ
โอเค วันนี้วันที่ทำคลิปนี่คือ
วันที่สิบ
อ่า วันที่สิบนะคะ สิบมีนาแล้วเดี๋ยวเราจะมาคลิปเนี้ยจะเปิดประมาณ
คือเรียนบัญชี
อืม
แล้วก็จะชอบตัวเลขมาก
เรียนแล้วสนุก
เรียนแล้วสนุก
เรียนส่วนตัวเนี่ยเรียนเรียนอ่ะชุด mindset ที่ผมกำลังสอนเนี่ยเรียนสนุก
เรียนแล้วสนุกค่ะ
อืม
เรียนแล้วแบบไม่ง่วงอ่ะคือมันอยากรู้มันอยากรู้มันอยากรู้เฮ้ยจะเป็นยังไงต่อจะเป็นยังไงต่อเพราะเป็นความรู้ที่เราไม่เคยได้จากที่ไหนมาก่อน
อืม อืมอืมอืม ไม่เคย อยู่กับไทยประกันมานานยัง
ก็
ประมาณกี่ปี
จะสี่ปีแล้วค่ะ
จะสี่ปีนะเคยมีบ้างไหมที่วิทยากรที่สี่ปีที่ผ่านมาสอนแบบนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่ไม่เคยไม่เคยเจาะลึกขนาดนี้ค่ะ
อืม
อย่างเป็นตารางอย่างเงี้ยตาราง ยู แอล นะคะ
อืมอืม
ก็จะสอนแค่ ตรงนี้นะคะ
ขาวๆกระดาษขาวๆอืม
ใช่กระดาษขาวๆตรงนี้บอกว่าทำอะไรทำอะไรคิดยังไง
อืมอืมอืม อืม
เอาไว้อธิบายลูกค้าว่ามีค่าใช้จ่ายตรงนี้ตรงนี้
อันนี้ที่ อ่า ที่สอนวันนี้คือ ยู แอล สูตรสำเร็จไปทางที่สอนนี่นะที่ถ่ายทอดคือเรียกว่า
ค่ะ
มาม่าฉีกใส่ชามน้ำร้อนเติมสามทีรอกินกินได้เลย แต่ที่สอนมาที่วิทยากรสอนมาวิทยากรเขาไม่ผิดนะเขาต้องสอนตามหลักการนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เรื่องทั้งประเทศแต่อันนี้ นี่ฮะง่ายสุดเร็วสุดสูตรสำเร็จไปทางนะครับ
จะเรียนสองสามครั้งแล้วค่ะเพื่อนที่ไปเรียนด้วยอ่ะบางคนยังไม่รู้เลยเขาเรียนก่อนจะอีก
อืม อืม
เขาบอกก็ยังเหมือนเดิมอ่ะแต่คือเหมือนไปฟังให้มันแบบ
อืม
เออนะเหมือนทบทวนว่าเออได้ได้เรียนอีกนะ
อืม ครั้งแรกเรียนพอเข้าใจพอครั้งสองปุ๊บงงกว่าเดิมอีก <laughs> ทบทวน
ก็มีนะคะบางคนที่เรียนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเขาก็บอกรอบนี้เหมือนบางครั้งก็เหมือนเจอวิทยากรที่แบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเขาก็จะแบบ
อืม ไม่มีเทคนิคการสื่อสาร วิทยากรบางคนอะนะ
ค่ะ
เรื่องมันยากอยู่แล้ว แล้วไม่มีเทคนิคด้วยยิ่งยากกันใหญ่อันนี้เข้าใจง่ายขึ้นใช่ไหม
บางคนจะเคยเห็นนั่งหลับอ่ะ
อืม
เรียนอะ
อ่ะนะ